อ่ะเดี๋ยวเอาตรงนี้
ค่ะ
อ่ะ
ไปนะ
เรื่องข่าวในฐานะก็เป็นเลี้ยงน้องสัตว์เหมือนกัน
เออ
ค่
หมา
เป็นไงบ้างคะเห็น
ะ
เออสะเทือนใจไหมลูก
ข่าวนั้น
คะ
ข่าวก่อนหน้านี้ที่ไซบีเรียนอะไซบีเรียน
ข่าวอะไร
อ๋อ
โดนราดน้ำร้อนอะ
ข่าวที่เขาเอา
โดนน้ำร้อนราด
อ๋อไม่
หมวยเล็กน้องหมวยเล็ก
ขอขอไม่พูดถึงได้ไหม <laughs> เอาเรื่องของน้องๆของเราดีกว่า
อืมนะงั้นก็อัปเดตนี่เลยที่ช่วงนี้เห็นเราแบบ enjoy eating กับการทำอาหารใดๆ
ค่ะ
เออ
ก็ทำอาหารก็จริงๆก็เป็นคนที่เอ่มชอบทำกินเองอยู่แล้วแต่ปกติแค่ไม่ได้แบบไม่ได้ถ่ายอะไรออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงก่อนอันนี้ก็พอมีเวลาว่างแล้วก็อยู่บ้านเยอะก็เลยได้ลองทำคลิปดูบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอเริ่มทำก็เหมือนทำมาเรื่อยๆ
อือหือ อือหือ
แต่หลายคนบอกว่าเหมือนเพิ่งรู้ว่ามารีทำอาหารเก่งขนาดนี้
เออ
ก็จริงๆก็ทำไปเรื่อยๆ
เออ
คือคิดว่าการทำอาหารมันก็เป็นเหมือน skill ที่เราสามารถเรียนรู้ได้ เพราะแต่ละสูตรแต่ละเมนูมันก็ไม่เหมือนกัน ก็คือคิดว่ามันเป็นอะไรที่เราหาสูตรในเน็ตก็ได้ แล้วเราก็ลองทำลองบางทีก็อาจจะแบบผิดบ้างเพี้ยนบ้างเราก็แบบปรับปรุงได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นคนที่ค่อนข้างถ้าเริ่มอินอะไรมากๆก็จะแบบอินให้สุดไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมเมนูไหนทำบ่อยสุด
ทำบ่อยสุดเหรอคะก็น่าจะเป็นแบบพาสต้ามั้งคะ
อือหืออืม
มีไปออกงาน
ชอบใส่แป้งอยู่แล้วค่ะ
<laughs> มีไปออกงานหรืออะไรเพราะเราก็หนึ่งในผู้แข่งขันของเชฟเหมือนกันเนอะ
เออ
<laughs> หืมผู้แข่ง
เคยเราเคยแข่งทำอาหารด้วยใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ เป็น home cook ล้วนค่ะ
เออ เออ
ค่ะ
แล้วยังไงเรามีวางแผนไหมว่าแบบอุ๊ยเราก็ฝีมือขั้นนี้นะอยากประลองไหมแข่งลงแข่งอะไรกับเขาบ้าง
ค่ะ ก็ ยัง ยังไม่ได้ยังไม่แน่ใจค่ะก็ก็มีแบบมีแบบคนทักเยอะเหมือนกันค่ะว่าเอ้ยไม่ไปแข่งหรออะไรเงี้ยแต่คือเรามองว่าเราเป็นแบบ
เออเออเออ
home cook มากกว่าคือเป็นคนที่เหมือนสอนตัวเองมาไม่ได้แบบว่า
อ่าอ่า เรียนรู้เนาะอืม
มีแบบทักษะไม่ได้ไปเรียนทำอาหารหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าตอนนี้ก็
อืม
happy กับการเหมือนได้ฝึกฝนของตัวเองไปทุกๆวันอะไรเงี้ยค่ะก็มีเอ่อเดี๋ยวจะมีเปิดร้านกับเพื่อนๆค่ะก็จะเป็นอาหารใช่
อืม อ่าอืมเปิดร้านนี้คือลงมือ
ทำเองไหม
ด้วยไหม
ใช่ก็ลงมือขึ้นสูตร
คะ
อ่าเออเมื่อไหร่เมื่อไหร่
เองค่ะใช่ ค่ะ ใกล้แล้วค่ะหวังว่าปลายเดือนแต่ว่าก็กำลัง develop อยู่ค่ะ
เออ
อันนี้ก็คือมาจากความชอบของเราล้วนๆเลย
มาจากความชอบล้วนๆเลยค่ะใช่
ก็เลยเป็นธุรกิจ อือหืออืม
ลงทุนกันไปเยอะไหมคะมารีกับเพื่อน
ค่ะ อืมก็คิดว่าเป็นก็จำนวนที่ก็เหมาะสมค่ะแต่ว่าก็จะเป็นร้านพิซซ่า
อ
ก็กำลังกำลังขึ้นก็ขึ้นสูตรแป้งเอง
ื ม อ่า
ก็ ก็
อืม
ก็สนุกดีค่ะเหมือนเราได้ลงมือทำโปรเจกต์อะไรที่เราอยู่เบื้องหลังทุกๆขั้นตอนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่ process ของการแบบสร้างสินค้าขึ้นมาการแบบขึ้นสูตรการคำนวณ cost ทำทุกอย่างก็คือ
อัน
ก็
อย่าง
นี้ที่ไหนเอ่ย
ท้าทายดี
อันนี้เปิดมองไว้ที่ไหนอะ
ค่ะ อันนี้จะอยู่ตรงทองหล่อซอยสิบสามค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าพร้อมเปิดตัวเดี๋ยวก็คงจะเห็นกันค่ะ
อ่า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 เดี๋ยวแจ้ง
ทุกวันนี้แฟนๆก็เหมือนเห็นแต่ทำอาหารยังไม่แบบเห็น
เออ
ใช
งานในวง่การเออ
หน้าจอล่ะอะไรอย่างเงี้ยคิดถึง
ไม่ค่อยได้เห็นเลย
คือจริงๆเรามองว่าเราก็ เหมือนณจุดนี้ทำอะไรเราก็อยากจะโฟกัสให้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะเช่นตอนนี้คือมาเวอาหารแล้วก็จะเปิดร้านด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีร้านสองร้านที่ที่ที่เราเปิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนไปเวแบบ
อืม
เอฟ แอนด์ บี ค่อนข้างเยอะตอนนี้แล้วก็เลยทำให้เราเหมือนโฟกัสตรงนี้คือทำอะไรก็อยากที่จะทำให้เต็มที่ไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อื
ก็คือเหมือนว่าเราพักไว้ก่อนใช่ไหมเรื่องของงานละคร
ม
ก็ไม่เชิงพักหรอกแต่ว่าอืม ก็ดูตามโอกาสอยู่แล้ว แต่คิดว่าณจุดนี้สิ่งที่เราโฟกัสตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เอิ่มกำลังไปได้สวย ก็เลยคิดว่าอยากที่จะโฟกัสตรงนี้ค่ะ
จริงๆมีติดต่อเข้ามาหรือแบบผู้ใหญ่เข้ามาแบบว่าขอให้เออเล่นสักเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างมีเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเราก็เอิ่ม อาจจะด้วยความที่เราเราอยู่ตรงนี้มานานแล้วเนาะมันเราทำมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เกิด passion ใหม่ๆในชีวิตบ้างแล้วก็มีแบบ เอิ่มเหมือนมีโอกาสที่เราจะได้แบบ explore ในหลายๆทางอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เรายังไม่ได้ถึงจุดอิ่มตัวของงานละครเนาะ
ก็คือคือคือเราเชื่อว่าไม่ไม่อยากจะพูดว่าอิ่มตัว
อิ่มอืม
อ่ะ
คือแค่คิดว่าถ้า เราเจอบทที่ใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เองเดี๋ยวเราก็จะอยากเล่นเองถึงเวลานั้น
อืม อื มอืม
มันเป็นมันมันจะเป็นแนวไหนแบบที่ไม่เหมือนเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบทที่ใช่สำหรับมารี
ไม่รู้สิ
มันต้องอ่านก่อน
ก็อะไรที่อะไรที่เราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเชื่อในตัวละครแล้วเราอยากที่จะแบบ แบบสื่อสารแบบเป็น character ตัวนี้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็คือลุยธุรกิจเต็มที่
อืม
ตอนนี้ก็คือลุยธุรกิจเต็มที่ค่ะ
ไปก่อน
อืม
ด้วยความที่วัยเราโตขึ้นเรามีการสกรีนบทอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะมากขึ้นด้วยไหมคะมารีครับ
ก็ด้วยค่ะแล้วเราก็ค่อนข้างเข้าใจเอ่อ อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นด้วยค่ะด้วยความที่เราแบบก็ ทำมานานแล้วแล้วอายุก็เยอะขึ้นเราก็เหมือนอยู่ในจุดแบบสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตมากกว่าค่ะตอนนี้
อืมอืม
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นใน way ของแบบอาหารอะไรไปเลยเนาะที่แบบที่ให้ติดตามทางธุรกิจไปเลย
ก็ก็ณจุดนี้เป็น part ธุรกิจที่เอ่อกำลังไปได้สวยค่ะก็เลย
คือนักแข่งก็เบรกเหมือนกันหรือว่ายัง
ใช่คือนักแข่งมันเป็นมันเป็น year by year อยู่แล้วเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นโอ้โหแบบเต็มตัวแบบนั้นอยู่แล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อะไรที่มีโอกาสเข้ามาเราก็ลองทำดู
อืม อืม
สร้างเนื้อสร้างตัวก่อน
สร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่
ฉันเข้าใจผิด
อะไร
ฉันเข้าใจผิด
ทำไหน กล้องกล้องนี้หน่อยหนึ่งสองสามครับจ้ะ